สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์ เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ อัปเดตหัวใจ แอฟ ทักษอร หวานนนกุลรายวัน ไปร่วมงานแถลงข่าวปรากฏการณ์วันสนั่นจอ ที่สถานีโทรทัศน์ช่องวัน 31 จัดขึ้นที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ ในฐานะนักแสดงละครเรื่อง สงครามสมรสสำหรับแอฟทักษอรบอกว่า นี่เป็นละครผัวผัวเมียเมียเรื่องแรกที่รับเล่น เป็นเรื่องราวชีวิตคู่ชีวิตครอบครัว ถามว่าทำไมถึงรับเล่นต้องเกริ่นก่อนเลยว่าที่ผ่านมาแอฟบอกตลอดว่า ยังไม่พร้อมรับเล่นละครผัวผัวเมียเมียละครเมียหลวงเมียน้อย ก่อนหน้านี้ถ้ามีบททำนองนี้มาไม่ว่าจะยังไงไม่รับเลย จนกระทั่งมาเจอเรื่องนี้ เพราะรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ได้ให้แค่ความบันเทิง ถ้าจะลงมาเล่นคนดูต้องได้ประโยชน์ เรื่องนี้นี่แหละจะสร้างประโยชน์เลย แอฟเลยทำค่ะ แอฟยังบอกด้วยว่า ยังสนุกกับงานโดยเฉพาะถ้ามีความท้าทาย เราเต็มที่ในทุกบทอย่างเรื่องสงครามสมรสก็ไม่ได้แรง ไม่ได้ดราม่าหนักแต่มันเรื่องจริงการเล่นอะไรที่เรียว มันก็ยากเหมือนกับละครของพี่แอนทองประสมที่ผ่านมา เหมือนเปิดประตู ส่วนเรื่องนี้มันไม่ใช่การระเบิดอารมณ์ แต่คือชีวิตจริงผู้กำกับคือ พี่สัน แอฟรับเพราะพี่เขาด้วยและอย่างที่บอก แอฟเล่นเพราะเนื้อเรื่องสะท้อนสังคมปัจจุบันที่เราเห็นกัน แต่อยากบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติ เมื่อถามถึงเรื่องที่หลังๆมีคนสงสัยว่าทำไมไม่พาน้องปีใหม่ออกงานด้วย แอฟหัวเราะก่อนบอกว่าปีใหม่บอกว่าไม่ค่อยสะดวก ส่วนที่มีคนเอาคลิปเก่าเมื่อครั้งปีใหม่ทำนายว่า แม่มีความรัก แอฟก็หัวเราะอีกแล้วบอกว่า ก็เลยไม่ได้มาแล้ว จากนั้นจึงเสริมว่าจริงๆ ปีใหม่ติดเรียน ไม่กลัวหลุดอะไรไม่มีอะไรให้หลุดแล้วค่ะ แอฟหัวเราะ แอฟยังบอกว่าเรื่องข่าวต่างๆ ปีใหม่ไม่ได้เห็น แต่ก็เล่าให้เขาฟังว่าเป็นอะไรยังไงกับนนกุล แอฟบอกตอนนี้ต่างคนต่างทำงาน ทำงานหนักกันทั้งคู่ เรื่องที่เขาบอกว่าไม่อยากทำให้อึดอัดเกินไป ก็ทำให้รู้สึกว่าเขาน่ารักแล้วเขาก็ให้เกียรติ ถ้าจะอธิบายมันจะเป็นส่วนของการที่พอเปิดแล้วก็กล้าเล่นกันมากขึ้น ในไอจีก็แซวกันได้ ส่วนการที่เขาบอกว่าเป็นคนคลั่งรักมาก แอฟก็ยิ้มแล้วบอกว่า ไม่ตกใจค่ะ รู้อยู่แล้ว เรื่องนี้แอฟบอกไม่กล้าตอบอะไรมากแล้ว แอฟหัวเราะ แอฟยังบอกอีกว่า ตอนนี้เราสบายใจกันทั้งคู่แล้ว แอฟก็อยู่ในจุดสบายใจสบายตัว ไปไหนก็จะได้สบายสบาย โจทย์พี่สันตอนไปเวิร์กช็อปก็บอกว่า ละครเรื่องนี้ขอให้ทำอะไรที่เป็นเพื่อนหญิงพลังหญิง พอเจอประโยคนี้เข้าไปแอฟรู้สึกว่าแอฟเล่นเต็มที่ เต็มร้อยเล่นด้วยใจเลย ส่วนเมื่อถามว่ากระแสความรักที่มีจะส่งผลกับละครไหม แอฟบอก งานก็คืองานสมัยนี้คนแยกได้เรื่องงานกับในละคร อย่างเรื่องนี้ไม่ได้ขายจิ้น แอฟว่าคนที่ดูจะอินไปกับบทบาทของมันจริงๆ เรื่องนี้สำหรับแอฟมัน real มากๆ จริงๆ ผลงานแอฟไม่ได้เยอะแต่เลือกมาแล้ว แอฟยิ้ม อยากตั้งใจและทุ่มเทมากๆ เรื่องนี้เล่นด้วยใจ ส่วนหนึ่งเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราเองก็เคยมีชีวิตครอบครัว เพราะฉะนั้นแอฟก็รู้สึกว่าบางอย่างในประสบการณ์ของเราก็เอามาใช้ได้ กับบทส่วนตัวมองว่าก็ไม่ได้แรงไปกว่าที่เคยรับเล่น แต่มันแรงทางด้านความรู้สึก เป็นชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวที่เราเห็นกัน จนรู้สึกว่ามันธรรมดาเลย การที่เรามีสามีแล้วสามีไปมีอีกคนหนึ่ง เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ